สวัสดีค่ะ ครูชื่อเกษราพรสงครามรอด ชื่อเล่นครูแหม่ม สอนเคมีม.5 ที่โรงเรียนมารีวิทย์ วันนี้เราจะเรียนเรื่องแก๊ส ซึ่งเป็นเนื้อหาในวิชาเคมี ไปพบกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ เรียนให้สนุกคิดให้ถูกกับเคมีครูแหม่มสำหรับ EP 3 เราจะมาต่อกันในเรื่องกฎรวมแก๊ส ในเรื่องกฎรวมแก๊สตรงนี้เนื่องจากกฎของบอยและชานกล่าวเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรกับความดัน และปริมาตรกับอุณหภูมิ แต่การเปลี่ยนแปลงในธรรมชาติอาจเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ดังนั้นจึงมีการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตร ความดัน และอุณหภูมิของแก๊ส ในขณะที่มวลมีค่าคงที่และตั้งขึ้นเป็นกฎรวมแก๊ส จากกฎของบอย กฎของชาน จึงมีการนำมารวมเป็นกฎทฤษฎีร่วมกัน จึงได้ความสัมพันธ์ดังนี้ เมื่อมวลมีค่าคงที่จะได้ว่า P1 V1 ส่วนด้วย T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วนด้วย T2 และเท่ากับ P3 V3 ส่วนด้วย T3 จนเท่ากับ Pn Vn ส่วนด้วย Tn และเท่ากับค่าคงที่ก็คือค่า K ส่วน P คือความดันของแก๊ส และ V คือปริมาตรของแก๊ส T คืออุณหภูมิของแก๊ส ตรงนี้เด็กๆไม่ลืมกันนะคะ จากนั้นก็มีการนำกฎของอะโวกาโดมารวมเข้ากับกฎรวมแก๊ส จนได้ความสัมพันธ์ดังนี้ เมื่อมวลมีค่าไม่คงที่จะได้ว่า P1 V1 ส่วนด้วย N1 T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วนด้วย N2 T2 เท่ากับ P3 V3 ส่วนด้วย N3 T3 และเท่ากับ Pn Vn ส่วนด้วย N ห้อยด้วย N และ Tn เท่ากับค่า K ก็คือค่าคงที่ P คือความดันของแก๊ส V คือปริมาตรของแก๊ส N คือจำนวนโมล และ T คืออุณหภูมิของแก๊สนั่นเองนะคะ ตรงนี้ความสัมพันธ์ดังนี้เราจะนำไปใช้ในการคำนวณ เราจะมาดูตัวอย่างในหนังสือเรียนจะอยู่ที่หน้า 22 จะเป็นตัวอย่าง 1.14 ตัวอย่างแรก แก๊สอาร์กอนมีปริมาตร 100 ลิตร ภายใต้ความดัน 970 ทอ และอุณหภูมิ 30 องศาเซลเซียส จะมีปริมาตรเท่าใดที่สภาวะมาตรฐาน จากโจทย์ นักเรียนมาช่วยกันวิเคราะห์ว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างคำว่าสภาวะมาตรฐานคำว่าสภาวะมาตรฐานตรงนี้ คือสภาวะที่อุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียส ที่ 0 องศาเซลเซียสจะมีค่าเท่ากับ 273 เคลวิน ความดัน 1 ATM 1 ATM ก็จะมีค่าเท่ากับ 760 ทอ ต่อไปเด็กมาดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง วิธีทำนะคะ ตัวแรก P1 เท่ากับ 970 ทอ P2 เท่ากับ 760 ทอ เพราะเป็นที่สภาวะมาตรฐาน ความดัน 1 ATM เมื่อความดัน 1 ATM P2 จึงมีค่าเท่ากับ 760 ทอ ต่อไป T1 273 บวก 30 เท่ากับ 303 เคลวิน ตรงนี้เหมือนเดิมจากสูตรการคำนวณเปลี่ยนองศาเซลเซียสเป็นเคลวินนั่นเองเนาะ ทีนี้เด็กมาดูต่อ T2 มีค่าเท่ากับ 273 เคลวิน เพราะเป็นที่สภาวะมาตรฐานคือ 0 องศาเซลเซียส ก็จะมีค่าเท่ากับ 273 เคลวินนั่นเอง เด็กๆมาดูนะคะ อีกตัวหนึ่ง V1 เท่ากับ 100 ลิตร สำหรับปริมาตรนั่นเองก็คือที่ V1 จะมีค่าเท่ากับ 100 ลิตร V2 เป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการถามหาว่ามีปริมาตรเท่าใดนะ ต่อไปนะคะเรามาดูกฎรวมแก๊สว่ามีสูตรอย่างไรบ้าง ดูนะคะ จากกฎรวมแก๊ส P1 V1 ส่วนด้วย T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วนด้วย T2 แทนสมการเลยค่ะ P1 มีค่าเท่ากับ 970 ทอ คูณกับ 100 ลิตร ก็คือ V1 ส่วนด้วย 300 เคลวิน จะมีค่าเท่ากับ P2 760 ทอ คูณด้วย V2 คือสิ่งที่นักเรียนต้องการหา ส่วนด้วย 273 เคลวิน ต่อไปมาย้ายสมการกันนะคะ V2 จะเท่ากับ 970 ทอ คูณ 100 ลิตร คูณ 273 เคลวิน ส่วนด้วย 300 เคลวิน คูณ 760 ทอ หน่วยไหนตัดได้บ้างนะ เด็กๆมาตัดค่ะ ตัวแรกหน่วยทอค่ะ ตัดหน่วยทอทั้งข้างบนและข้างล่างทิ้ง ต่อไปหน่วยเคลวินค่ะ ตัดทั้งข้างบนและข้างล่างทิ้ง จากนั้นมันจะเหลือหน่วยก็คือหน่วยลิตรนั่นเอง มาหาคำตอบให้ถูกต้องกันจ้า คำตอบที่ได้มีค่าเท่ากับ 115 ลิตร ดังนั้นที่สภาวะมาตรฐานแก๊สอาร์กอนจะมีปริมาตรเท่ากับ 115 ลิตรนั่นเองจ้า ตัวอย่างต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่าง 1.15 หน้าที่ 22 เปิดหนังสือเตรียมพร้อมกันเลยนะคะ แก๊สชนิดหนึ่งมีปริมาตร 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส และความดัน 78 กิโลปาสคาล ถ้าความดันเพิ่มขึ้นอีก 22 กิโลปาสคาล ที่อุณหภูมิกี่องศาเซลเซียส แก๊สนี้จึงจะมีปริมาตรเท่ากับ 150 ลูกบาศก์เซนติเมตร มาวิเคราะห์โจทย์กันจ้า ให้เวลาคิดนะคะ วิธีทำตัวแรกสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ P1 เท่ากับ 78 กิโลปาสคาลค่ะ ตัวนี้ก็คือ P1 ต่อไป P2 เท่ากับ 100 กิโลปาสคาล ทำไม P2 ถึงมีค่าเท่ากับ 100 กิโลปาสคาล เพราะว่าถ้าเพิ่มความดัน 22 กิโลปาสคาล จากความดันแรกก็คือ 78 กิโลปาสคาล บวกกับอีกเท่าไหร่คะ บวกกับอีก 22 กิโลปาสคาล ก็จะได้ความดันรวมเป็น 100 กิโลปาสคาลนั่นเอง ต่อไปก็คือ T1 มีอุณหภูมิเท่ากับ 300 เคลวิน โดยการนำ 273 บวกกับ 27 มีค่าเท่ากับ 300 เคลวินนั่นเอง V1 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร V2 150 ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้คือจากโจทย์กำหนดให้นะ แล้วสิ่งที่โจทย์ถามหาก็คืออุณหภูมินั่นเอง ก็คือ T2 เดี๋ยวมาช่วยกันทำนะคะ จากกฎของแก๊ส สูตรมีอยู่ว่า P1 V1 ส่วนด้วย T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วนด้วย T2 แทนสมการกันเลยนะ P1 มีค่าเท่ากับ 78 กิโลปาสคาล คูณกับ V1 ก็คือ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร ส่วนด้วย T1 300 เคลวิน เป็นการแทนสูตรที่ตรงตัวเลยนะคะเด็กๆ ไม่ได้มีการประยุกต์เลยสำหรับตัวอย่างที่ผ่านมาทั้งหมด เพราะฉะนั้นครูแหม่มหวังว่าเด็กๆจะสามารถคิดได้นะตรงนี้ ต่อไปนะคะ P2 มีค่าเท่ากับ 100 กิโลปาสคาล คูณกับ 150 ลูกบาศก์เซนติเมตร ส่วนด้วย T2 คือสิ่งที่โจทย์ถามหา มาย้ายสมการกันจ้า T2 เท่ากับ 100 กิโลปาสคาล คูณ 150 ลูกบาศก์เซนติเมตร คูณ 300 เคลวิน ส่วนด้วย 78 กิโลปาสคาล คูณ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร คำตอบที่ได้มีค่าเท่ากับ 576.92 เคลวิน แต่เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าเด็กจะต้องตัดหน่วยกิโลปาสคาลทิ้งทั้งข้างบนและข้างล่าง และหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรทิ้งทั้งข้างบนและข้างล่าง เด็กจะได้หน่วยองศาออกมาก็คือหน่วยเคลวินนั่นเอง แต่ว่าสิ่งที่โจทย์ถามหามันยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะว่าเด็กๆได้หน่วยเคลวินออกมา แต่โจทย์ถามหาหน่วยอะไรนะคะ หน่วยองศาเซลเซียสนั่นเอง ซึ่งหน่วยองศาเซลเซียสก็คือการแทนค่า โดยเด็กๆจะต้องนำ 576.92 ลบ 273 จะมีค่าเท่ากับ 303.92 องศาเซลเซียสนั่นเอง ดังนั้นแก๊สชนิดนี้จะมีปริมาตร 150 ลูกบาศก์เซนติเมตร ที่อุณหภูมิ 303.92 องศาเซลเซียส ยากกันไหมคะกับโจทย์ข้อนี้ ไม่ยากเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลย ตัวอย่างที่ 1.16 หน้าที่ 23 แก๊สไนโตรเจนจำนวนหนึ่งที่อุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียส บรรจุในถังขนาด 2 ลิตร วัดความดันได้ 0.5 บรรยากาศ ถ้านำแก๊สไนโตรเจนทั้งหมดนี้ไปใส่ในถังอีกใบหนึ่งขนาด 3 ลิตร ที่อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส จะอ่านค่าความดันได้เท่าไหร่ มาวิเคราะห์โจทย์ช่วยกันเลย ดูนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ P1 0.5 ATM ตรงนี้เลยค่ะ 0.5 บรรยากาศ T1 0 องศาเซลเซียส เปลี่ยนให้เป็นหน่วยเคลวิน โดยการนำ 273 บวกกับ 0 จะมีค่าเท่ากับ 273 เคลวิน T2 มีค่าเท่ากับ 27 องศาเซลเซียส เด็กๆก็นำ 27 บวกกับ 273 จะมีค่าเท่ากับ 300 เคลวินนะคะ V1 เท่ากับ 2 ลิตร ตรงนี้เลยจากโจทย์กำหนดให้ V2 3 ลิตร และสิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือ P2 โจทย์ถามหาความดันนั่นเอง จากกฎรวมแก๊สเหมือนเดิมเลย เด็กๆมาดูนะคะ P1 V1 ส่วนด้วย T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วนด้วย T2 แทนสมการจ้า 0.5 ATM คูณ 2 ลิตร ส่วนด้วย 273 เคลวิน เท่ากับ P2 คูณ 3 ลิตร ส่วนด้วย 300 เคลวิน ย้ายสมการ ดังนี้ 0.5 ATM คูณ 2 ลิตร คูณ 300 เคลวิน ส่วนด้วย 273 เคลวิน คูณกับ 3 ลิตร สังเกตให้ดีๆนะว่าเด็กๆจะต้องตัดตัวไหนบ้าง ตัวแรกหน่วยลิตรเหมือนกัน ตัดออก ตัวที่ 2 หน่วยเคลวินเหมือนกัน ตัดออกกันเลย คำตอบนะคะที่ได้ออกมาจะมีค่าเท่ากับ 0.37 ATM เด็กๆจะอ่านค่าความดันได้ที่ 0.3 บรรยากาศนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับ EP 3 กฎรวมแก๊ส เริ่มชินกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ครูแหม่มก็มีการบ้านหรือว่างานมาฝาก อย่าลืมทำนะคะ แบบฝึกหัดเรื่องกฎรวมแก๊สในหนังสือแบบฝึกหัดของเด็กๆนั่นเอง เรียนให้สนุกคิดให้ถูกกับเคมีครูแหม่มสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ